สวัสดีวันที่1ธันวาคมนะคะ ก็กลับมาทำ vlog 1เดือนของเดือนธันวาคมกันอีกแล้วนะคะทุกคน ก็ ตอนนี้เป็นเวลา7โมงนะทุกคน อันนี้อุ้มเพิ่งมาถึงหอนะคะ เพราะว่าเดือนที่แล้วอุ้มไป ฝึกงานมานะคะ ก็ใครดูคลิปก็น่าจะเห็นแล้วเนาะ ก็เดี๋ยวจะมา เก็บห้องก่อนนะคะทุกคน พอดีว่ายังไม่ได้เก็บห้องเลย เพิ่งมาถึงห้องอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ ถ้าไม่มีอะไรก็เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะคะ แต่พรุ่งนี้อุ้มยังไม่เปิดเทอม อุ้มเปิดเทอมแล้วแหละ แต่ว่าวันจันทร์อุ้มอ่ะไม่มีเรียนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยววันจันทร์อุ้มต้องไปฝึกงานนะคะ ก็ อาจจะนอนอยู่ห้องพรุ่งนี้นะคะ ถ้าไม่มีก็เจอกันอีกทีวันที่3ไป เรียนเลยนะคะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็เป็นวันที่3แล้วนะ เมื่อกี้อุ้มก็เพิ่งไปเรียนเสร็จมานะคะ ลืม ถ่ายให้ดูนะคะ ก็เป็นเปิดเทอมในวันแรกก็คือแบบยังไม่มีอะไรนะทุกคน ก็แนะแนวการเรียนแล้วก็ ปล่อย แล้วให้มาทำต้นคริสต์มาสนะคะทุกคน แล้วก็ไปกินข้าว แล้วก็กลับมาที่ห้อง เดี๋ยวเย็นนี้เราจะไปดูต้นคริสต์มาสที่เซ็นทรัลนครปฐมนะคะ ก็รอดูได้เลย
นี่นะครับ คนป่านะครับ ก็อยู่ในถ้ำนะครับ อยู่ประมาณ1,000 ปีแล้ว กำลังออกมานะครับ เขากำลัง หน้ากูเหี้ยกูหมา
อ้าว
มึงเพิ่งรู้เหรอเนี่ย
ดูดิโอ้โหหลุดไปเลยอะ
อุ้ยเฮียแบตจะหมด
อันนี้ฟิลเตอร์หลุด
ดีอยู่คนเดียว
ใครไม่ใส่ใช้แบบ iPad อ่ะ
อันนี้ หมากินเยอะไปหน่อยค่ะ ทุกคนค่ะ อุ้มก็กลับมาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เหมือนกันสวัสดีค่ะ วันที่8นะคะทุกคน วันนี้อุ้มก็มาคิดตังกับพ่อนะคะ คิดค่าเหยียบเบรกเนาะที่วิ่งข้าวนะคะ ก็อยู่นี่ นะคะทุกคน มานั่งรถเล่นๆนะคะ เผื่อแบบเจอ ทุเรียนก็ซื้ออะไรอย่างนี้นะคะทุกคน วันนี้ก็ไม่มีอะไรอะทุกคน ตอนนี้มันก็3โมงแล้วด้วย ก็ถ้ามีอะไรก็ไว้เจอกันที่แบบมันมีอะไรดีกว่านะคะ อุ้มแบบไม่อยากถ่าย วันที่มันไม่มีอะไรนะคะ นี่ทุกคนเขาแบบกินข้าว โอ้โห สวัสดีวันที่10นะคะทุกคน วันนี้เป็นวันรัฐธรรมนูญนะคะ ยังไม่ได้ไปเรียน ก็เดี๋ยวจะกลับหอนะคะทุกคน ทุกคนคะ เรากลับมาถึงห้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน ก็เพื่อนอุ้มยังไม่มาเนาะ อุ้มมาถึงคนเดียวก่อนนะคะ ก็เมื่อกี้ไปเซเว่นมา ได้ โออิชิแล้วก็ มาม่ามานะคะทุกคน ก็เดี๋ยวขอตัวไปแบบพักผ่อนอะไรให้เรียบร้อยก่อนนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะไปเรียนกันแล้ว เอ้ย นะคะทุกคน สู้ชีวิตกันต่อไป
อุ้ย
สวัสดีวันที่10เท่าไหร่แล้วไม่รู้นะคะ แต่วันนี้เป็นวันศุกร์13วันนี้นะคะฝนตก แล้วเราก็จะต้องไปเรียนคนเดียวนะคะทุกคน เพราะว่าเดี๋ยวเพื่อนอุ้มจะ ไปกรุงเทพนะคะทุกคน รอแป๊บนึง นี่ ลุควันนี้ก็จะเป็นชุดสาขานะคะ ก็เดี๋ยวเราจะกางร่มไปเพราะว่าฝนตกงงมากว่าฝนตกวันนี้นะคะ คิดว่าเข้าหน้าหนาวแล้วฝนไม่ตกแล้ว ตกแบบแรงเวอร์ เดี๋ยวให้ดูฝนนะทุกคน นี่แมวที่หอเรานะทุกคน นี่นะคะบรรยากาศฝนตก ตกค่ะทุกคนค่ะ ฝนตกแบบแล้วอุ้มมาต้องมาเรียนคนเดียว เพื่อนอุ้มมันแบบไม่อยู่อะทุกคน <laughs> เป็นอะไรที่แบบ แต่ว่ามันก็ตกไม่แรงแล้วนะทุกคน แต่ว่าเราเรียน8:30มันเลยทันหรือเปล่า สวัสดีค่ะ อันนี้อุ้มก็กลับมาจากเรียนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน ก็ มีพัสดุมา1ชิ้นนะคะทุกคน คือสั่งเมื่อวานแล้วก็มาเลยอะทุกคน 12 12 แล้วเนี้ย13 คือแบบมาถึงแล้วอะ คือแบบส่งไวเวอร์ 12 12 อุ้มสั่งแค่อย่างเดียวเองอะทุกคน แบบไม่รู้จะสั่งอะไรแล้วอะ มารอดูกัน กางเกงนะคะทุกคน ทาดา ก็คือได้มาเดี๋ยวก็จะ ใส่พรุ่งนี้เลย พรุ่งนี้มีอบรมนะคะ ใส่พรุ่งนี้ ทุกคนมันแบบ มันไม่รู้ว่ามันจะเข้ากับอุ้มหรือเปล่าอ่ะมันเป็นแบบบานๆนะทุกคนถ้าเราไม่ลองก็ไม่รู้อะเนาะ เป็นแบบนี้ ตอนแรกว่าจะสั่งสีคาราเมลสีคาราเมลแบบสวยมาก แต่ว่าได้สีดำมานะคะได้ มาปกติเขาถ้าเขาไลฟ์สดอะเขาจะขายตัวละ200เอ้ยไม่175แต่อุ้มมากดมาได้145 บาทนะคะ แต่ไม่รู้ราคาจริงเท่าไหร่จำไม่ได้290มั้งไม่แน่ใจ นะคะก็ ถ้าไม่มีอะไรก็ไว้เจอกันพรุ่งนี้แล้วกันเนาะทุกคนคือแบบเดือนนี้แบบ ไม่ค่อยมีอะไรอะทุกคนก็เลยแบบไม่ได้ถ่ายอะไรมากนะคะ คือมันนอน สวัสดีวันที่ 14 นะทุกคนวันนี้เราจะมา unbox พัสดุ เห็นไหมเอ่ย คือแบบสั่งมา จากอะไรอะ จาก Shopee นะคะ ช่วง 12 12 ว้าว ฟังถอยออกมาก่อน ถ้าขาดคือแบบจบอะ ไม่ขาดดีอยู่ทุกคน ก็มีประมาณนี้ค่ะทุกคนไว้เจอกัน พรุ่งนี้นะคะ สวัสดีนะคะวันนี้เป็นวันจันทร์จะเป็นฝึกงานครั้งที่2ภาครัฐของอุ้มนะคะทุกคนก็วันนี้ไม่รู้ว่าจะได้อยู่ฝ่ายไหนนะคะทุกคน สวัสดีวันที่ 17 นะคะทุกคนก็คือ เราเรียนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทั้งกฎหมายแล้วก็วิจัยเนาะก็เดี๋ยวก็ จะกลับมาทำการบ้านที่ห้องนะคะเพื่อนอุ้มก็ซักผ้าอยู่ข้างนอก ก็เดี๋ยวเราจะมาทำการบ้านกันนะคะ นี่ค่ะทุกคนวันนี้เราไปเซ็นทรัลมา ได้เสื้อมา2ตัวนะคะให้ตัวเองแล้วก็ ให้แขวนด้วย เดี๋ยวจะเก็บไว้รีวิวที่บ้านนะคะ เพราะว่าเขาห่อแบบ มาดีมากอะ แต่ก็อยากเอาออกมาดู
โอ้ย นั่นนั่นนั่นนี่มันเชียร์มวย
สวัสดีวันที่ 21 นะคะทุกคนก็วันนี้เป็นวันเสาร์อุ้มก็จะไปอบรมอังกฤษเก็บคะแนนนะคะทุกคน ก็ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่นู่นนะคะ
เสือ ไม่ถูก ไอคนที่อยาก
สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีวันที่ 22 ค่ะทุกคนก็ คือเดือนนี้อุ้มแบบไม่ค่อยได้แบบมีกิจกรรมไปทำอะไรเลยทุกคนก็เลยแบบไม่ค่อยได้ถ่ายนะคะ ก็คือแบบมีถ่ายแบบนิดๆหน่อยๆก็คือตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาลง กรอกข้อมูลเตรียมสอบกพนะทุกคนเพราะว่าอุ้มสามารถสอบได้แล้วนะคะ ปีหน้าเนาะ เพราะว่าอุ้มอยู่ปี 4 จบปี 68 นะคะรหัสนี้ ก็เดี๋ยวเราจะมาลงทะเบียนสอบกันนะคะ ก็คือ ลงทะเบียนสอบแต่ว่าไม่รู้จะสอบผ่านเปล่าแบบหนังสือยังไม่ได้ตรงได้แตะอะไรเลยทุกคน <laughs> ก็คือแบบไปลองสอบดูข้อสอบ เรา ลองสอบกันนะคะ เราจะไปฝึกกันแล้วนะคะทุกคนครั้งที่ 2เรามาถึงแล้วทุกคน
และนี่คือกล้องหน้ารถที่บันทึกนาทีดิ่งพสุธาเอาไว้ได้
สวัสดีค่ะทุกคนคือตอนนี้เป็นเวลา 3:30แล้วนะทุกคนคือเราต้องขอกลับก่อนนะคะเพราะว่า เดี๋ยวเราจะ ต้องกลับนครปฐมนะคะทุกคน
แล้วกูจะตายไหม
อะไรนะซื้อพิซซ่าไปยันหลอกเอาพิซซ่าไปให้วาวุ่นเนี่ย
อ๋อคนแรกที่อะไร
วาวุ่นกินพิซซ่าไหมลูก
อร่อยไหมคะ
ได้อยู่หิวเมื่อไหร่เสร็จเอา
นะคะเรื่องทฤษฎีและ รัฐประศาสนศาสตร์ โดยจะมีคำถาม 5 ข้อนะคะ กติกาคือนักศึกษาคนใด
เดี๋ยวพี่ภูกับไอ้นี่ไง
เออไป
พี่ภูลองตอนนี้ดิ
หนูต้องระวัง
มึงอุ้มมันไปตรงอื่นดิ
มันมาดักรอตั้งนานแล้วเนี่ย ว่าใครจะเข้า
กูเป็นผู้โชคดีเหรอ
เอาลูกดิ ลบดิลบดิ นี่
มันเข้ามึงก็อุ้มไปตรงนู้น
นี่แน่
มันเอียงอะไร ไม่ได้นั่งตรงตอนแรก ให้ข้างหน้าพ่อดูดินั่งเฉียง
อันนี้คืออะไร
นม
มันไม่มีนม
งั้นลองดูด้วย
สวัสดีวันปีใหม่มา ให้บรรดาเราท่านลืมลง เรื่องยามนี้เพลงปีชื่นชม ตามสุขสมนิยมยินดี ข้าวิงวอนขอพรจากฟ้า ให้บรรดาพวงท่านสุขสี โปรดประทานพรโดยปราณี ให้ชาวไทยล้วนมีโชคชัย ให้บรรดาพวงท่านสุขสันต์ทุกวัน ทุกคืนชื่นชมให้สมฤทัย ให้รุ่งเรืองในวันปีใหม่ ของชาวไทยจงสวัสดี ตลอดปีจงมีสุขใจ ตลอดไปนับแต่บัดนี้ ให้สิ้นทุกข์สุขเกษมเปรมปรี สวัสดีวันปีใหม่เธอ ให้บรรดาปวงธรรมสุขสันต์ทุกวัน ทุกคืนชื่นชมให้สมฤทัย ให้รุ่งเรืองในวันปีใหม่ ของชาวไทยจงสวัสดี ตลอดปีจงมีสุขใจ ตลอดไปนับแต่บัดนี้ ให้สิ้นทุกข์สุขเกษมเปรมปรี สวัสดีวันปีใหม่เธอ สุขเกษมเปรมปรี สวัสดีวันปีใหม่เธอ
เฮ้ยไม่เอาไอ้เหี้ย
เอาส่งให้ไอ้บัวดูไง
มันไม่เอา
นี่ค่ะเพื่อนเลี้ยง เพื่อนชื่ออะไรนะ
ไม่เป็น
สวัสดีวันที่ 27 นะคะทุกคนก็รู้สึกว่าเดือนนี้เดินทางมาไวเหมือนกันนะคะทุกคนก็วันนี้นะคะไปเรียนเสร็จมาเรียบร้อยแล้วนะคะก็อำลากับเพื่อนอะไรเรียบร้อยแล้วเนาะ นี่ก็จะเป็นพัสดุของเรานะคะที่สั่งมาเพราะว่า <laughs> สายชาร์จเรามันพังนะคะก็เลยสั่งมา เพราะว่า เดี๋ยวมันจะ ไปใช้ไปนานเดี๋ยวมันระเบิดขึ้นมาทำไงเดี๋ยวเรามาแกะกันนะคะก็คือแบบเขาบอกว่ากรุณาอัดวิดีโอด้วย เพื่อแบบสินค้ามันพังอะไรเงี้ยมันจะได้เอาไปเคลมได้ นะคะ แกะยากมากทุกคน เหนียวเหนียวอีก คือแบบ ซีลมาดีเกินอะ โอ้ มาแบบนี้เลยทุกคน กันกระแทก คืออุ้มสั่งไปเมื่อวันที่ 25 27 มาส่งแล้วอะก็แบบไว นี่ เป็นของ ในสตูดิโอนะคะทุกคน ก็คือแบบมีใบ สั่งสินค้ามาให้ด้วย 700 ทั้งหมดเท่าไหร่นะทุกคน <laughs> มัน 792 บาทนะทุกคน อุ๊ย แบบกล่อง โอ้ นี่ สั่งสายถูกมาหรือเปล่าก็ไม่รู้อะ แกะยังไงอะอ๋อ <laughs> มันมีให้แกะตรงนี้ทุกคน แล้วก็แกะออกมา เป็นกับของใหม่เลยอะ นี่ ว้าว สายถูกทุกคน 1 เมตรนะคะ 790 บาท ถือว่า มันก็ต้องโอเคแล้วเนาะ เพราะว่ามันเป็นของแท้อะ ก็เดี๋ยวตอนเย็นอุ้มก็จะกลับบ้านนะคะทุกคน เดี๋ยวก็ขอตัวแบบไปเก็บเสื้อผ้าอะไรให้เรียบร้อยก่อนเนาะ แล้วเราค่อยมา เจอกัน ที่บ้านนะคะ แล้วก็เจอกันพรุ่งนี้เนาะ สวัสดีวันที่ 29 แล้วนะคะทุกคนเนาะ ก็ ถือว่ามาแบบเขาเรียกว่าไงอะ มาไวเหมือนกันนะคะ แป๊บๆก็แบบจะปีใหม่อีกแล้วอะทุกคน เราคิดแบบปีนี้น่าจะถ่ายได้น้อยด้วยแหละ <laughs> นะคะทุกคน วันนี้ก็มี พัสดุมาส่ง1ชิ้นนะคะ เดี๋ยวเราจะมาแกะดูกันนะ ว่ามันคือ อะไร <laughs> แต่มันคือกระโปรงอะไรทุกคน นี่แบบเย็นแล้วอะ ไม่ได้ทำอะไรเลย อุ้มอยู่บ้านอะ ทาดา ว้า นี่ค่ะกระโปรงตัวฮิตแบบ ฮิตใน TikTok ได้มา170 ได้มา178 บาทเนาะ โอ้ยผ้าดี ว่าไปเด้อ อุ้มสั่งไซส์ S มา นี่มีเข็มขัดให้ด้วยแบบดีอะ นี่ แบรนด์อะไรอะ มิโรมี มิโรมี นี่เป็นกระโปรงอย่างนี้นะคะ ข้างในก็จะเป็นแบบ กางเกงปะ มีไหมอะ เอ้ามาเปิดกระโปรงเฮ้ยมีทุกคนมีซับให้ นี่ถ้าเราใส่ก็จะแบบ ประมาณนี้ เห็นไหมเอ่ยมันก็ไม่ได้สั้นมากทุกคน นะเรามาดูเข็มขัดกัน ว้า ก็โอเคนะทุกคนเข็มขัด ดีอยู่ ซาดา แต่ถ้าอุ้มแบบใส่ไปเที่ยวนะคะจะถ่ายให้ดูเนาะ ก็เดี๋ยวเราจะไปตลาดนัดนะทุกคนไปหาซื้ออะไรกินนะคะแล้วพรุ่งนี้เราจะไปเปลี่ยนยางฟันแล้วก็จะไปอุดฟันด้วยนะทุกคนก็ไม่แน่ใจว่าจะทำคลิปแยกหรือเปล่าเดี๋ยวรอดูอีกทีหนึ่งนะคะทุกคน แต่ว่า31มันต้องถ่ายคลิปแยกอยู่แล้วไงทุกคนคลิป vlog วันหนึ่งวันวันนั้นนะคะวันสุดท้ายก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะคะสวัสดีวันที่30นะทุกคน อันนี้นะคะเราจะไปสวนผึ้งกันนะคะจะมาทำคลิป vlog 1วันนะแต่ว่าก่อนจะไปสวนผึ้งเดี๋ยวเราจะ ไปเปลี่ยนยางกันก่อนนะคะทุกคนก็คือแบบ หลายเดือนแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะไปเปลี่ยนยางนี่ ลุควันนี้ของอุ้มนะคะ สาวเดินป่า ก็เดี๋ยวเราจะไปเปลี่ยนยางกันก่อนนะคะทุกคน
อุดฟันเหรอคะ
ใช่
ที่ไหนหมอจัดฟันส่งมาใช่ไหม
ใช่ค่ะบอกว่าอุดฟันผุฟันผุ โอ้ยเหี้ย ไอรินเห็นอะไรปะ เห็นอะไรที่แก้มไอริน
กูแค่ว่าเข้าเดิน
เหลือกี่ขั้นนะ
ฮะ
หมดเวลา4 โมง
ที่อยู่
ห้ามขึ้นไป4 โมงแล้วไปกลับ
ไม่ใช่ไม่ใช่มาไปส่ง
ตอนนี้4 โมงแล้วรีบกลับเถอะ รีบไป กริ้งลงมา เดี๋ยวกริ้งลงมา
อะไรนะ รักเฟิร์นเห็นไหม
เหนื่อย เขากระทั่งสรรหาให้เดินขึ้นเนาะ เออ โอ้ ชั้น8แล้ว ชั้น8แล้วทุกคน อีกนิดนึง เฮ้ยเร็วๆชั้น8แล้ว เพื่อนมาแล้ว ไหน จริงเหรอ ขึ้นเลย9ยัง อุ้ย จริงปะน่ะ ถึงแล้วปะน่ะ
เล่นเล่น เห็นไหมขวาเลยก็ขาย
เดินกับก้าว
มือหนูสั่นนะ โอ้โหดูเข่าสิสูงสูง ไม่มีนะหนูอ่ะ
ขอนะ ขอ ของใคร นะ ขอกลับนะเอากลับบ้านเลยนะ
มาเลยอ่ะ เอามาแล้ว
สวัสดีทุกคนนะคะ ตอนนี้ก็กลับมาพบกับช่องTHEAUM CHANNEL นะคะทุกคน วันนี้ก็จะเป็น vlog วันที่ 31 เหมือนเดิมนะคะ ที่เราทำเนาะ ก็จะมาดูกันว่า 1 วันวันที่ 31 นะคะ เราจะไปไหนกันบ้าง แล้วก็ทำอะไรกันบ้างนะคะ ก็อย่างตอนนี้เราก็จะไปตลาด ก่อน
เขาพูดถึง7 โลยางหมด
อะไร
เอาใส่กีตาร์ไหม
กิโลวะ
ใส่กีตาร์เอามาทำไม
ขาปวดแม่ให้
เลือดใช่ไหม อันนี้โอ๊บอะไรนะอะไรนะ
มันไม่ได้ยุ่งมาทำงานอยู่ ไปดูตามเรานะคะ
ปลุกแม่งตรงนี้แหละอีกทีนึง
มีพร้อมทุกอย่างถ้าพี่เปิ้ลจะตำ
เอามาเลยเอามาเลยอยู่ไหน
จะตำนะ
เทวดาช่วยด้วยนะ ฟังด้วยเลย
เอาลงกันนะมึงนี่ได้เย็น เอาเลย กินเลี้ยงเย็นกินเช้าวันกลางวันเลี้ยงเย็น กินเลี้ยงเย็นอีก กูไม่ต้องเดินละค่ะกลับกูไม่กลับหรอก
กูลากไป
กูท่าทางจะกลับไม่ได้แล้วเนี่ย ที่ตรงไหนตอนเย็น ที่หัวเนี่ย
เดี๋ยวอยู่ตัวแรกเลยข้างหน้า
โอ้ยเป็นหลุมเป็นบ่อกูเต้นเต้นบุ๊บลงมาทำไงที่มัวเต็มหน้ากูเลยไง
ออกมาสต็อกหมดแล้ว ตัดไอ้ต้นไม่ใช้เลย
เดินกุมภาไหน
ดูเจ๊กูดูมั้ง
เดี๋ยวเราจะ